คือถามผมหรือเปล่าว่าผมกลัวหรือเปล่า
อ้าวลบกันลบกัน
ผมเชื่อเขาผมอยู่นิ่งๆก็พอผมเชื่อเขา
โอ้
ไก่เลย
เดียวได้นะครับ
นิดเดียวครับ หนูมีน้อยเกือบไม่มี
ทำไมพี่หน้าเสีย
โอ้โอ้
เที่ยวมันหรือยังครับ
เอาคราวนี้พาบี้เดอะสกา
เต้นนะครับ
เล่นสตันแล้วนะครับ
เอาแล้วครับหน้าซีดแล้วครับตอนนี้
แดดร้อนทำไมหน้าซีดครับ
เริ่มหน้าซีดแล้ว จะรอดไหมเนี่ย
อ่ะ
เก่งมาก
พอสัมภาษ
ยอด
เป็นไงบ้าง
ณ์เลยเป็นยังไงมั่ง
เดี๋ยวมันเหมือนเขาจะเหมือนเขาเลยแล้วอ่ะเลยความรู้สึกเหมือนจะหงายแล้วอ่ะ
เหมือนหงายแล้ว
พี่ขับเก่งมาก
โอ้สุดยอดเลยฝีมือมากครับ
เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอสุดเลย
พี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอินเตอร์ก่อน
ได้เป็นเดินเลย เป็นเดินอ่ะ ไม่ได้
นั่งแฮนด์ทีนี้นั่งแฮนด์เลยทีนี้โอ้โห โอ้
อันนี้มอไซค์ดิฟ อันนี้เห็นมอไซค์ดิฟอันนี้คือมอไซค์ดิฟ